สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับแอปค่ะ แอปคนเดิมเพิ่มเติมคือผมสวยมาก อวยตัวเองไปอีก เอาละค่ะ คือมีคนถาม มีน้องๆนะคะ ถามแอปเข้ามาเยอะมากใน Facebook ถามว่าพี่แอปคะ ทำไมพอเป็นเสียงใน Facebook ถึงแบบ ต้องเป็นเสียงแบบนี้ เสียงสอง ก็พี่แอปคะ คือเห็นพี่แอปทำสีผมบ่อยมาก ก็เลยอยากรู้ว่าทำไมผมพี่แอปไม่เสียเลยคะ เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ อยู่โอเคไหม คือผมแอปเนี่ยทำสีมาประมาณ108,000สีได้แล้วค่ะ ทั้งกัด ทั้งสีทำสี ทั้ง หนีบ ทั้งได ทั้งม้วน แต่ว่าแอปได้ตัวนี้ค่ะ <laughs> Biowoman ค่ะ Magic Hair Serum ตัวนี้เลยค่ะ ใช้ดีมาก คือวิธีใช้ก็ง่ายมากเลยนะคะ คือทุกครั้งเนี่ยเวลาแอปสระผมเสร็จแล้วเนี่ย แอปจะใช้ตัวนี้ก่อน เพียงแค่1หยดเองนะคะ ชโลมให้ทั่วผมเลย แล้วก็ไม่ต้องล้างออกนะคะ แล้วก็แอปก็ไดผมได้เลย สามารถไดได้เลยอันนี้ตอนนี้แอปไดเรียบร้อยแล้วค่ะ แอปก็จะใช้ตัวเดิมตัวนี้เลยค่ะ Magic Hair Serum นะคะ เหมือนเป็นเกราะป้องกันผมเสียค่ะ ซึ่งใช้ดีมาก ไม่ต้องใช้เยอะ นี่ค่ะ ผมแอปยาว ใช้ประมาณนี้เลย แค่นี้ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ คราวนี้ เป่าไดร์อีกรอบหนึ่งค่ะ ตอนนี้ผมแอปก็ แห้งแล้วนะคะ พร้อมที่จะโดนการม้วนเรียบร้อยแล้วค่ะ จะสังเกตเห็นเลยนะคะว่า นี่คือผมแค่เป่าให้แห้ง แล้วผมแอปไม่เคยผ่านการยืดมาก่อนนะคะ จะเห็นได้ว่าไม่ชี้ฟูเลย แล้วตอนนี้ก็ม้วนได้เลยนะคะ แล้วก็จะเริ่ม ม้วน ผมได้เลยค่ะ
แต่ว่าที่เวลาแอปม้วนผมนะคะเราจะไม่ค่อยม้วนให้เป็นทรงมากเท่าไหร่ค่ะ ให้มันเป็นธรรมชาติมากกว่าคือแบบม้วนตามใจฉันประมาณนี้ค่ะ ไม่ใช่ช่างนะทำได้ก็ทำนะ ใครว่าอะไร
โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราจะมาดูกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไง ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้เลย ซึ่ง เราก็ไม่กังวลด้วยว่าผมเราจะเสีย เพราะว่าเพื่อนคู่ใจอย่าง Magic Hair Serum ตัวนี้นะคะ ที่จะไม่ยอมให้ผมแอปเสียเด็ดขาด อย่าลืมนะคะ ผมคุณ ต้องการเกราะป้องกันค่ะ